ครับกลับมาพบกับช่องเอกมงคลพระใหม่หรือเอกมงคล Amulet นะครับ <laughs> วันนี้นะครับสายหลวงพ่อพัดเหมือนเดิมนะครับมีให้ชมตลอดทั้งปีแน่นอนครับเอกมงคลมีสต็อกสต็อกพระเยอะมากนะครับก็จะเอามาอย่างละสี่ลุ้นห้าลุ้นหรือบางคลิปก็อาจจะเห็นเป็นสิบลุ้นถ้าเป็นลุ้นที่ได้รับความนิยมสูงนะครับหรืออ่าอ่าถ้าถ้าเป็น ลุ้นที่มีราคาแพงหน่อยก็อาจจะเอามาแค่สามลุ้นสองลุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามกำลังงบนะครับก็ถ้าพี่ท่านไหนอยากจะสนับสนุนเอกมงคลพระใหม่หรือเอกมงคล Amulet ให้ทำคลิปดีๆออกอย่างนี้ออกมาให้ชมเพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็ ติดต่อสอบถามมาได้ว่า พระองค์นี้รุ่นนี้เนี่ยเอกมงคลพอจะมีแบ่งปันให้ไหมหรือว่าราคาประมาณเช่าหาบูชาประมาณเท่าไหร่นะครับดูพระของหลวงพ่อพัฒน์แล้วเนี่ยก็มาสอบถามมาทางผมได้นะครับไปซื้อกับทางอื่นก็ได้แต่เช่นให้ดีก็ซื้อกับทางผมก็ดีนะครับเช่าหาบูชากับเอกมงคลสบายใจได้ครับ อยากได้แบบไหนอยากได้อยากได้รุ่นไหนอยากได้สีไหนแบบไหนเนี่ยลองมาสอบถามมาคุยกันก่อนตามคลิปลิงก์ใต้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 คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับวันนี้นะครับเอกมงคลสายรุ่นเหมือนเดิมนะครับได้รุ่นนี้มาเลยนะครับนี่นะครับมหาเศรษฐีเก้าเก้านะครับมหาเศรษฐีได้เก้าเก้านะครับนี่ทีมงานสายบุญนะครับ บายวอนกันทลักษ์นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้นะครับความคมชัดของหน้าหลวงพ่อเป็นยังไงนะครับผมมีอยู่ห้ารุ่นนี่นะครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับเอกมงคลพระใหม่มีอะไรให้ดูแน่นอนครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมข่าวสารของเอกมงคลพระใหม่มันจะได้ขึ้นเตือนให้นะครับมาอย่าพูดพร่ำทำเพลงนะครับดูรุ่นแรกกันเลยนะครับอ่ะกล่องก็จะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับอ่ะผมผมก็จะให้ดูกล่องก่อนนะครับว่ากล่องเนี่ยเดิมๆมายังไงนะครับนี่นะครับซีลเดิมก็จะเป็นชื่อของทีมผู้สร้างเขานะครับทีมสายบุญนะครับบายวอนกันทรารักษ์นี่นะครับด้านด้านในก็จะเป็นกล่องสีฟ้านะครับอ่าน้ำทองก็เดี๋ยวแกะดูมาแกะดูรุ่นแรกกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ซีลเป็นแบบนี้นะครับเผื่ออนาคตเนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่ๆอาจจะไม่ไม่ค่อยจะบอกจะบอกว่าเอกมงคลจะให้ดูเลยนักหนาดูซีลดูอะไรนักหนาอ่าคลิปนี้จะอยู่ใน YouTube ประมาณห้าสิบปียี่สิบปีแล้วแต่ถ้าเขาจะไม่เอาลงไม่เอาลงนะครับ คลิปนี้จะหายไปหรือเปล่าหรือยังอยู่เนี่ย ก็ยังจะอยู่ คนที่อาจจะอยู่ในยุคนี้ก็เขาก็จะรู้ว่าเออซีลมันเป็นแบบนี้อาจจะไม่ได้อะไรแต่ว่าในอนาคตนะครับในอนาคตสิบปียี่สิบปีนะครับลูกหลานเราจะได้ดูนะครับว่าซีลเดิมๆเป็นยังไงนะครับนี่นะครับกล่องแบบนี้นะครับมาดูรุ่นแรกกันเลยนะครับ รุ่นแรกกันเลยนะครับฟื้บ ฟืบเอกมงคลฟ้าบฟึบโอ้โหทองทิพย์ หนึ่งจุดสี่นี่มันเนื้ออะไรนะเดี๋ยวนะครับ นี่เลยครับ ดูดูโค้ดก่อนนะครับ สามสองเจ็ดนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมใส่ใส่อ่า ไว้ด้านล่างนี้นะครับว่า หนึ่ง เก้าจุดหนึ่งสี่เนี่ยคือเนื้ออะไรนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเนื้อสัตตะหรือเนื้อทองทิพย์โอ้โหเป็นไงครับหยินหยางมาเลยครับ ลงยาจีวรลงยาหยินหยางนะครับนี่หน้าหลวงพ่อชัดๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ ลงกล้องไม่ชัดนะครับเอกมงคลลงกล้องไม่เคยชัดเลยครับ ด้านล่างจะเป็นเสือคาบดาบนะครับลงยาลงยาตาสีแดงด้วยนะครับเปิดเบิกเนตรนะครับเบิกเนตรนะครับ นี่นะครับซุ้มอ่าขอบก็จะเป็นอ่ากระหนกแบบนี้นะครับดูหน้าหลวงพ่อครับชัดไหมครับ ดูหน้าหลวงพ่อชัดเจนนะครับนี่ดูขอบตาเปลือกตานะครับ เอกมงคลชอบแบบนี้นะครับ คือพระที่ออกมาเนี่ยจะต้องดูรู้นะครับว่าเป็นหลวงพ่อพัดมองไกลๆก็รู้ว่าเป็นพระหลวงพ่อพัดนะครับ ด้วยลักษณะของหูใบหน้าจมูกตาหรือไฝที่ข้างแก้มของหลวงพ่อเองเนี่ยจะต้องมีนะครับ จะต้องมีนะครับ มาดูรุ่นที่สองกันครับรุ่นแรกมาก็หยินหยางมาเลยนะครับทองแดงน่าจะเป็นน่าจะเป็นทองแดงนะครับ ทองแดงนะครับทองแดงหยินหยางนะครับทองแดงหยินหยางโอ้โหเหนียวมากเลยครับ อือหืออย่างเหนียวนะครับอย่างเหนียวนะครับ มา ดูรุ่นที่สองกันนะครับฟืบ เอกมงคล เก้าจุดแปด นะครับ เก้าจุดแปด เดี๋ยวให้ดูโอ้โหลงยาลายธงชาติน่าจะเป็นเนื้อชนวนนะครับน่าจะเป็นเนื้อชนวนนะเดี๋ยวยังไงอ่าถ้าผมพูดผิดพูดถูกยังไงแต่อ่าอ่าคำบรรยายใต้ภาพเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นให้ถูกแน่นอนนะครับตามใบรายการแน่นอนนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ใบใบรายการมาดูนะครับ ห้าแปดสามนะครับเลขโค้ดห้าแปดสามรายการที่ เก้าจุดแปด นะครับด้านล่างด้าน หลังนี้เป็นฤาษีนะครับกับเสือนะครับนี่นะครับ ด้านล่างจะเป็นเสือแบบนี้เลยนะครับเบิกเนตรนะครับเบิกเนตรด้วยก็คือลงยาสีแดงด้วยนะครับ เสือน่าจะเสือคาบดาบนี่จะน่าน่าจะลงน่าจะลงยาตรงตาเกือบทุกน่าจะทุกอันนะครับ นี่นะครับลงยาลายธงชาตินะครับนี่ธงชาติก็มานะครับเอกมงคลหยินหยางแล้วก็ธงชาติมาแล้วนะครับโอ้โหเนี่ยครับเหรียญรุ่นนี้ผมมองว่าก็สวยไปในแบบของคลาสสิกนะครับคลาสสิกนะครับ คลาสสิกอีกแบบหนึ่งเลยนะครับดูความคมของเหรียญดูความคมของหน้าหลวงพ่อนะครับ ซูมไหมชัดไหมออกไม่ชัดไม่เป็นไรอ่ะดูต่อเลยครับ ฟึบ รุ่นที่สามพระหายโอ้โหเป็นไงครับธงชาติสองเหรียญแล้วอันนี้น่าจะทองทิพย์ชัวร์ๆนะครับแล้วก็ไม่ติดใบรายการด้วยไม่ติดรายการให้ด้วยรุ่นนี้สองสี่สองสามเจ็ดนะครับสองสามเจ็ดนี้นี่นี่อย่าลืมอย่าลืม โค้ดโค้ดพอพานนะครับ นี่โค้ดพอพานจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูให้สุดๆนะครับ นี่นะครับ เป็นฤาษีนะครับ กับเสือนะครับ นี่ครับ ดูชัดๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า แบบนี้เลยครับ นะครับ ทองทิพย์ลงยาธงชาติก็มา <laughs> เป็นไงครับ เอกมงคล ธงชาติสองเหรียญแล้วนะครับ เนี่ย อื้อหือ ธงชาติสองเหรียญแล้วนะ ดูความคมชัดของหลวงพ่อ นี่ดูเม็ดตานะครับ ก็จะลึกๆหน่อยดูริมฝีปากนี่แบบนี้เลยนะครับธงชาติสองเหรียญแบบนี้ โอ้โห สามลุ้นแล้วนะครับ เหลืออีกสองลุ้นนะครับ โอ้โห เป็นกำลังใจให้เอกมงคลพระใหม่หรือเอกมงคล Amulet ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้หน่อยนะครับ กดติดตามไว้ให้เป็นกำลังใจของน้องหน่อยนะครับ น้องเอกมงคลนะครับ อืม ไอ้ฟิวนี่ก็แบบเหนียวมากเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาคัตคัตเตอร์ดึกแล้วด้วยครับ ตอนที่ผมอัดคลิปนี้แล้วก็ดึกแล้วนะครับ ไม่อยากจะใช้มีดนะครับ เพราะว่า คนโบราณบอกไว้นะครับ อย่าเล่นของมีคมตอนกลางคืนนะครับ แต่หน้าหน้าตาเอกมงคลก็คมอยู่นะครับ พอตัวนะครับ นี่ <laughs> มีชมตัวเองด้วย ลุ้นต่อไปฟึบทองทิพย์อีกแล้วครับ ทองทิพย์นะครับอ้าวดูเลขโค้ดก่อนนะครับ หนึ่งสี่เก้านะครับ ไม่ติดแบบนี้อย่าบอกนะว่าธงชาติอีกแล้ว โอ้โห เอกมงคล เป็นไงเราเป็นไงเรา นี่ไม่รักชาติก็จะไปรักใครครับ เอกมงคลรักชาตินะครับ นี่ นี่สุดยอดนะครับนี่ครับหยินหยางธงชาติธงชาติธงชาตินะครับลุ้นสุดท้ายนะครับ เป็นยังไงครับ เอกมงคลมีอะไรให้ดูสนุกสนุกอย่างนี้แน่นอนนะครับ กดติดตามไว้นะครับ หรือถ้าชอบนะครับ ลองกลับไปดูคลิปลิงก์ด้านล่างนะครับ สายหลวงพ่อพัดนะครับ เอกมงคลน่าจะทำเป็นคลิปที่สามสิบ สี่สิบคลิปของหลวงพ่อพัดแล้วนะครับ หรือเยอะกว่านั้นนะครับ ลองลองไปดูได้นะครับลุ้นสุดท้ายให้กำลังใจน้องด้วย ให้ได้เนื้อบนบนอาปาก้า หรือไม่ก็เนื้อเงินไปเลยก็ได้นะครับ มาขาวขาวมาขาวขาวมา มาไหมขาวขาวทองทิพย์อีกแล้วอ้าวไม่ติดอีกแล้ว ไม่ติดใบรายการอีกแล้ว อย่าบอกนะ เลขโค้ดสี่ห้าเก้าอย่าบอกนะว่าเป็นธงชาติ โอ้โหไม่ใช่ธงชาตินะครับ ทองทิพย์ลงยาลายเสือเหลืองนะครับ เสือเหลืองมาเลเซีย เอ้ย เสือเหลืองก็มานะครับ อืมจมูกคมจมูกแบบโด่งๆแบบนี้เลยนะครับ หลวงพ่อพัดหูแบบใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ วันนี้นะครับสรุปก็คือนะครับ ผมได้แบบนี้นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ลงยาหยินหยางนะครับ สรุปให้ฟังนะครับ ชนวนนะครับ ลงยาธงชาตินะครับ เดี๋ยวไงให้ดูอีกทีว่าเป็นเป็นเป็นเนื้ออะไรอ่านใต้คลิปลิงก์นะครับ ทองทิพย์นะครับ ผมได้แบบนี้เลย ทองทิพย์นะครับ นี่นะครับ ทองทิพย์ ลงยาธงชาติสองเหรียญแล้วก็ลงยาลายเสือสองเหรียญนะครับโอ้โหแบบนี้เลยนะครับ อ่ายังไงนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะแบ่งปันแบ่งปันเหรียญที่เปิดหรือว่าแบ่งปันเหรียญที่เอกมงคลเคยทำคลิปไว้นะครับติดต่อมาได้ทาง Facebook หรือ ไลน์ แอดด้านล่างนี้เลยนะครับวันนี้เอกมงคลต้องขอขอบคุณพี่ๆที่ดูมาถึง ตอนนี้นะครับยังไงเอกมงคลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ